นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณ บัดนี้จะได้วิสัชนา พระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะความภาคเพียร ของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้า ในศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดา อันเป็นที่พึ่ง ของเราทั้งหลาย กว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนาในวันนี้ เห็นได้แล้วว่าเป็นธรรมเทศนาพิเศษ เนื่องในวันวิสาขบูชา เป็นอภิลักขิตสมัย เป็นวันที่กำหนดไว้เป็นวันพิเศษสำหรับพุทธบริษัท ดังนั้นธรรมเทศนาในวันเช่นวันนี้ จึงเป็นธรรมเทศนาพิเศษ เมื่อเป็นธรรมเทศนาพิเศษในวันพิเศษเช่นนี้ ก็หวังว่าท่านทั้งหลาย จะได้กระทำในใจให้แยบคายเป็นพิเศษด้วย ให้สมกันกับที่ว่าวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา คน ส่วนมาก ยังไม่ได้เห็นความสำคัญของวันเช่นวันนี้ ไม่ได้เอาใจใส่ในวันเช่นวันนี้ให้สมควร แก่กัน จึงได้รับประโยชน์ จากวันเช่นวันนี้น้อยไป ซึ่งเป็นเหตุให้ได้รับประโยชน์จากพระศาสนาน้อยไป คนบางคนอาจจะ เถียงว่า ธรรมะไม่จำกัดเวลาวันไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวัน นั่นวันนี้ที่กำหนดไว้เป็นวันพิเศษ การกล่าวอย่างนั้นก็ถูกเหมือนกัน แต่ว่าไม่ถูกโดยสมบูรณ์ และยังจะมีช่องทางให้เหลวไหลได้ ในการที่ไม่กำหนด วันใดวันหนึ่งไว้เป็นวันสำคัญเป็นพิเศษนั้น ก็มีโอกาสให้คน เลาะแหละโลเลเลวไหลไม่จริงเหล่านั้น ทำอะไรไม่จริงไปตลอดทั้งปี ปีหนึ่งก็เลยไม่มีวันพิเศษเช่นวันนี้แม้แต่สักวันเดียว แต่ถ้าเรามากำหนดวันใดวันหนึ่ง ให้เป็นวันพิเศษไว้แล้ว อย่างน้อยก็จะต้องมีบ้างเป็นบางวัน ที่ทำให้ดีเป็นพิเศษ บางคนอาจจะเถียงว่าเราจะต้องทำให้ดีเป็นพิเศษทุกวัน อย่างนี้ก็ถูกเหมือนกัน แต่ก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติไม่ได้ เพราะว่าคนเราไม่สามารถ จะทำอะไรให้ดีเป็นพิเศษได้ทุกวันนั่นเอง ถ้าทำได้ดีเป็นพิเศษทุกวันมันก็ไม่มีอะไรพิเศษ คำว่าเป็นพิเศษเช่นนี้เป็นต้นก็ไม่จำเป็นจะต้องมี นี่แหละเพื่อให้เป็นไป อย่างถูกต้อง ตามปกติ วิสัยของคนธรรมดาทั่วไป จึงต้องมีวันที่กำหนดไว้เป็นวันพิเศษสำหรับทำอะไรให้ดีไปกว่าวันธรรมดา จึงหวังว่าท่านทั้งหลายบางคน ที่ยังไม่เคยสนใจ ในวันเช่นวันนี้ให้เป็นพิเศษนั้น จะได้คิดนึก ในเรื่องนี้กันเสียใหม่ ให้ได้รับผลสมกันจริงๆบัณฑิตในการก่อน ได้กำหนดวันเช่นวันนี้ไว้ให้เป็นวันพิเศษก็เพราะเห็น ประโยชน์ส่วนนี้เอง คือข้อที่ว่าเราไม่สามารถจะทำอะไร ให้ดีเป็นพิเศษเสมอไปทุกวันได้ จึงต้องมีวันที่กำหนดไว้เป็นวันพิเศษ ดังที่กล่าวแล้ว ในพระพุทธศาสนานี้ก็มีวัน ที่กำหนดไว้เป็นพิเศษอย่างน้อยก็สามวันด้วยกัน คือวัน วิสาขบูชา มีเหตุการณ์เนื่องกันกับพระพุทธเจ้าโดยตรงคือวันเป็นคือเป็นวันประสูติ วันตรัสรู้และวันปรินิพพาน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง จะไม่มีเหตุการณ์ใดสำคัญไป กว่า <coughs> วันเช่นวันนี้ในวงการของพุทธศาสนา วันที่ถัดไปคือวันอาสาฬหบูชา ก่อนหน้าวันเข้าพรรษา มีความสำคัญในข้อที่พระองค์ทรงแสดง ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นตัวพุทธศาสนา เป็นตัวธรรมะในพระพุทธศาสนาได้แก่เรื่องอริยสัจ เพราะฉะนั้นควรจะถือว่าวันเช่นวันนี้วันอาวันอาสาฬหะนี้ วันอาสาฬหะนั้นเป็นวันของพระธรรม เป็นวันเป็นที่ระลึกแก่พระธรรม ต่อไปออกพรรษาแล้วก็ถึงวันมาฆบูชา นี่เป็นวันที่พระสงฆ์พันสองร้อยห้าสิบรูปล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ประชุมกัน แล้วพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรมปาติโมกข์ ซึ่งเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ แสดงหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่เป็นหัวข้อสำคัญ ในท่ามกลางสงฆ์ พันสองร้อยห้าสิบองค์นั้น ซึ่งเป็นการกล่าวได้ว่า พระสงฆ์ที่มั่นคง สมบูรณ์เป็นคณะสงฆ์แห่งพระพุทธศาสนา ได้เป็นไปถึงที่สุดแล้ว ดังนั้นเราจะถือเอาวันมาฆบูชานั้นว่าเป็นวันแห่งพระสงฆ์ จึงได้วันสำคัญอยู่สามวันคือวันวิสาขบูชาสำหรับพระพุทธเจ้า วันอาสาฬหบูชาสำหรับพระธรรม และวันมาฆบูชาสำหรับพระสงฆ์ตามลำดับกันไป โดยลำดับโดยลำดับดังนี้ คนเหล่าอื่นอาจจะเห็นเป็นอย่างอื่นและอธิบายเป็นอย่างอื่นก็ได้เกี่ยวกับวันสามวันนี้ แต่ในที่นี้มุ่งหมาย เจาะจงลงไป ในเหตุผลที่ใครๆพอจะเห็นได้ ว่าวันวิสาขบูชานั้น เป็นวันสำหรับพระพุทธเจ้าโดยไม่มีปัญหาเลย ส่วนวันอาสาฬหบูชานั้นเป็นวันที่แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร จึงจัดเป็นวันของพระธรรม แม้ว่าพระสงฆ์จะได้เกิดขึ้นแล้วเพราะการฟังธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนั้นแต่ก็ยังกระท่อนกระแท่นไม่สมบูรณ์ ครั้นล่วงไปถึงวันวิสาขะ ถึงวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันที่แสดงโอวาทปาติโมกข์แก่ภิกษุสงฆ์พันสองร้อยห้าสิบรูปและเป็นพระอรหันต์ล้วน นี่ถือว่าคณะสงฆ์เป็นปึกแผ่นโดยสมบูรณ์แล้ว จึงถือว่าเป็นวันพระสงฆ์ แต่แม้ว่าผู้ใดจะถือโดยเหตุผลอย่างอื่นกลับกันเสีย ก็ไม่เป็นไร เป็นเรื่องความคิดเห็นส่วนบุคคล เมื่อเราถืออย่างไรก็ทำในใจอย่างนั้น ถือความสำคัญอย่างนั้น แล้วระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในวันนั้นๆให้มากเป็นพิเศษก็แล้วกัน ได้ชื่อว่าทำวันเช่นนี้ให้เป็นวันพิเศษ สำหรับวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา เพราะว่าเป็นวันตรงกันกับวันที่กำหนดไว้ว่าเป็นวันที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของสมเด็จพระบรมศาสดา ในวันเช่นวันนี้ เราประชุมกันกระทำพิธีวิสาขบูชา และก่อนแต่จะกระทำพิธีวิสาขบูชา ก็ได้ปรารภกัน ถึงเหตุการณ์นี้ เพื่อมีความรู้ความเข้าใจ พอสมควรเป็นการเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจ ให้เหมาะสมที่จะทำวิสาขบูชา เป็นต้นนี้ให้ได้ผลเป็นอย่างดี ได้ประพฤติปฏิบัติกระทำกันอย่างนี้สืบสืบกันมาทุกปี สำหรับในวันนี้นั้น ก็จะได้กระทำอย่างเดียวกันอีก คือขอให้ท่านทั้งหลายระลึกนึกถึง สิ่งที่สำคัญสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเนื่องกันกับพระพุทธเจ้า กระทำในใจไว้ให้ดีให้เกิดความรู้สึก ในพระพุทธคุณนั้นๆให้มากเป็นพิเศษ แล้วจะได้มีจิตใจหรือมีกำลังใจอันมากมาย ที่จะประกอบการ กระทำ วิสาขบูชาในวันนี้ ซึ่งจะต้องทำด้วยความเสียสละความอดทน เป็นต้น อย่างสุดความสามารถทีเดียว ถ้าหากว่าไม่ได้มีกำลัง แห่งปีติปราโมทย์เป็นต้นหล่อเลี้ยงจิตใจไว้บ้างแล้ว ก็ยากที่จะมีความอดทน มาก ถึงเพียงนั้นได้